ต้มสายบัวแกงกะทิปลาทูสด
กะปิ
ปากินะครับ
ปะ
ปากิ
กะปิ
กะปิลองเข้าตานะ ความรักเข้าตา
ยัง
แล้วก็รอจนเดือดพอมีกลิ่นหอมแล้วก็
ใส่สายบัวลงไปค่ะให้น้ำกะทิเนี่ยซึมลงไปในสายบัวทุกๆคำที่เรากัดสายบัวเนี่ยเราจะลิ้มรสถึงความมัน
ความมัน
ความหอม
หอม
ของเรียวไทยต้มสายบัวแกงกะทิปลาทูสด วิธีทำก็คือ
ครับเริ่มต้นจากโขลกเครื่องแกงก่อนนะครับโขลกให้พอละเอียดนะครับอันที่สองก็คือหอมแดงอันนี้ก็คือ
กะปิ
ปากินะครับ
ปะ
ปากิ
กะปิ
กะปิพอให้ละเอียดนะครับเราก็พักไว้ก่อน
ก็ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการทำแกงกะทิค่ะเริ่มต้นจากการทำหางกะทินะคะสูตรก็คือเรียวไทย1ส่วนต่อน้ำ1ส่วนค่ะพอเริ่มเดือดนะคะก็จะใส่เครื่องโขลกลงไปค่ะ
ครับใส่ลงไปเลยนะครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับเราก็คนให้ละลายนะครับให้เข้ากันแล้วก็รอจนเดือดพอมีกลิ่นหอมแล้วก็
ใส่สายบัวลงไปค่ะที่ข้าลงไปเก็บเองกับมือ ออกเรือไปไกล
ต่อจากนั้นก็ใส่อะไรต่อครับ
ก็รอให้เดือดเหมือนเดิมค่ะให้น้ำกะทิเนี่ยซึมลงไปในสายบัวทุกๆคำที่เรากัดสายบัวเนี่ยเราจะลิ้มรสถึงความมัน
ความมัน
ความหอม
หอม
ของเรียวไทย เดือดแล้วค่ะแล้วก็ใส่ปลาทูสดลงไปนะคะ
เดือดแล้ว เราให้ปลาทูสุกนิดนึง สุกแล้วเห็นไหม่
ใช
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ
ค่ะ
ด้วยน้ำปลาก่อนเลยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บครับ และนี่ก็คือ
ตะลิงปิงค่ะ
จ้า
คนให้เข้ากัน เห็นไหมสีเริ่มเปลี่ยนแล้วอ่ะกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนหอมไหมคะ
หอมมากครับ ครับและขั้นตอนสุดท้ายของการทำต้มสายบัวแกงกะทิปลาทูสดนะครับก็คือ นี่ครับใส่หัวกะทิลงไป
ค่ะ ประมาณครึ่งขวดค่ะ โอ้ ทีนี้ก็ รอให้เดือด เป็นอัน
เราให้ เสร็จสมบูรณ์ครับผม
ใช่แล้ว
น่ากินมากเลยหอมมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยค่ะสำหรับต้มสายบัวแกงกะทิปลาทูสดนะคะต้องขอขอบคุณเรียวไทยค่ะที่ลดขั้นตอนไปได้เยอะเลยค่ะ